กัด เมนู เอาคนนั้นเนี่ย ใส่ลายจังหอม
ไอ้คนอยากใส่ ใส่กระบอกไป
กี่ประแดกดังไฟกี่ประแดกมันเหลือกัน
มีเบิร์ดมีหอดผักตุ่มตัง ตุ่มตังกัน
โอ้ยเดี๋ยวเขากระโดด แบบแบบเงาๆปุ่ม มันเลยในมันก็ระเบิดตายไปแล้ว
สบายดีสบายดีตอนเที่ยงพี่น้องหลังจากเลิกโรงเรียน มาหน้าพี่น้องมา ได้ซี้นมาน้อยหนึ่งมื้อนี้ ก็บ่น้อยปานใดดอก <coughs> ได้ซี้นได้ตับแล้วก็เครื่องในเนาะ ได้มา ร้อยกว่าบาทพอดีว่าสิเอาไปเฮ็ด ก้อยขมกินอยู่นาพี่น้องมื้อนี้ กินข้าวเที่ยงอยู่นาก้อยขมซี้นแซ่บๆเขาเจ้าอันน่ะขางัวแต่เช้าๆพุ่นเพราะว่าอยู่บ้านน่ะเขาเจ้าเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญอยู่วัดหั้นนะเขาเจ้าก็เลยขางัว เลยได้แนวอยู่แนวกินเอามาเฮ็ดกินอยู่นา มีมะกล้วยเนาะเอาไปให้ลูกสาว มะกล้วยอยู่เฮือนอีแม่เอาให้สุกนำบ่ทันนางกิ่งเที่ยวแต่บี้กิน ก็เลยซื้อมะกล้วย <laughs> เอาไปฝากลูกสาวไปพี่น้องไปเที่ยงนาเหมือนกัน สิ้นมาแต่บ้านพุ่นแหละ สิ้นมาแต่บ้านพุ่นแหละ เอาลูกอะ บานาน่า <laughs> โอเค อยู่บ้านเฮาเวลามีงานก็จะสิขางัวพี่น้องขางัวแล้วกัน แบ่งซี้นเป็นพูดขายอันนี้ก็ เอามาบ่ได้เบิดพี่น้องพวกกระดูกกับพวกซี้นที่เหลือก็อยู่บ้านหมดแล้ว ซื้อแบ่งครึ่งกับพ่อเฒ่า ร้อยกว่าบาทผู้หนึ่ง ถือพูดละสองร้อยห้าสิบบาทแต่ว่าอันนี้ก็เฮาแบ่งเอาแต่ซี้นตัวงามๆบางส่วนเนาะเอามา เฮ็ด ก้อยขมกินพี่น้องอยู่นาเฮ็ดถาลูกกับเมีย เมียยังไปเก็บผักอยู่กับลูกสาวหาเก็บผักกับก้อย อีแม่ก็อยู่นาอีพ่ออยู่บ้าน มาจอบเบิ่งเขาอีแม่ละตักเขาไว้พี่น้อง ท้ายปีแหละเขาสิสุกแหละ เขาในเหล่าพันยังเหลืออยู่แต่บ่ถึงขั้นว่าเหลือหลายดอก ก็เลยว่าสิได้ขายเขาออก เขาใหม่มาแล้วเขาเก่าก็จะบ่มีผู้อยากกิน <laughs> จำเป็นต้องได้ขายออกพี่น้องท้ายปีก็เป็นแบบนี้แหละแต่ละปีก็ ตับก็ยังหลายอยู่ถ้าเป็นงัวน้อยนี่สิแซ่บอยู่พี่น้องแต่อันนี้เราเบิ่งบ่ออก งัวน้อยหรืองัวใหญ่ เบิ่งจากเครื่องในมันนี่น่ะ น่าสิแม่น งัวน้อยอยู่บ่จัก ตับ งัวน้อยแซ่บแน่นอน เบิ่งนี่น่าสิบ่แม่นงัวเฒ่าดอก ซี้นงัวนี่กินดุกว่าหมู่น่ะแม่นยามแลง ช่วงงานดองพี่น้อง จนขี้คร้านกินงานดอง คันแม่นว่าเขาเอาดอก เอา เอาผัวเอาเมียดุ ว่าแล้วเขาเอาดองดุ จนขี้คร้านกินพู้นแหละ มีแต่บัตรเชิญ จนเบื่อซี้นพู้นแหละ ปีนี้ก็เป็นปีงัวราคาบ่แพงพี่น้อง งัวควายราคาตกต่ำแรงปีนี้ บ่รู้ว่าเป็นนำอิหยัง เขากินหมูเบิดบ่หรือจั่งใด หรือว่าเป็นญ้อนอิหยัง ถือว่าถูกสุดแล้วปีนี้ ประเภทเครื่องในเนี่ยต้องล้างเกลี้ยงๆล้างหลายๆรอบ เพราะว่าบ่อนเขาเจ้าคั่วงัวหั้นนะ เขาเจ้ามีเวลาจำกัด ฟ้าวคั่วฟ้าวแล้ว
น้อยเดียว
ร้อยเดียว เมนูลาบ <laughs> ลาบสมชื่อ ยำแล้วแล้ว ผักลาบแล้วแล้ว มาคั่วพี่น้องเอ้ย คั่วให้มันสุกๆ จะไปปรุง ลาบขมคือเก่ามื้อนี้ เขียงมันน่ะนะ สีเขียงมันดำโพดสีเขียง เราล้างมันก็ดำเพราะว่าไม้มันเก่าแล้ว สิบ่ได้กินใบตองกล้วยนำบ่ ครึ้มคักอีหลีเนาะ ข้างหลังควันกล้วยฝนนะ ฝนยามเกี่ยวข้าวฝนอันนี้
ซี้นคั่วแล้ว เอาสีใหญ่ไปเห็นมันโหดกว่า
ใส่หลายจั่งหอม
เอาจุกหนึ่งป่ะ
กินลาบหรือกินข้าวคั่ว สิว่าอีก หลายโพด
น้องเปรี้ยว น้องมันอะไรกับพ่อเลย ไปบ้าน
เอาลูกชิ้นมันแน่
ยิงลงไปบนโต๊ะ
อืม
แย่ได้นะ
ไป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 หลบมาแห้งไปเลย ไปสื่อแล้วก็แล้ว
มักนาวนำ พอ พอก่อน
ประตู
มักนาวเพื่อความสมหน่อยหนึ่ง
ฝนตกปูฝนตกคนกินแล้ว ไปฝนตกมันมันที่บ้านแล้วคุณอยากคุณอยากใส่ใส่กระโปรงไป ตลาดต้องกิน ตลาดตลาดตลาด
แค่ว่าเป็นว่าเป็น
กินกันมาไปกิน
พ่อครัว มือใหม่
บอกกลัวไปไปพนักไปเลยไป
จางไหมจ๊ะ
จางบ่
ไปต้องแห้งเนาะ
แห้งเลย
บ่จางไปพอดีกินแล้ว
ไปมาไปมา ลงเรือนช่องเสือเลยเนาะ
ใส่หอมมัน
แซ่บอยู่
ชิว่าอุ้ยจะได้ไปอยู่
แต่ข้าวคั่วหลายๆเลย ไม่ใช่ข้าวคั่ว
อยู่บ้านจันแห้งแห้ง อยู่บ้านนาดูแห้ง
บีว่าบ่ตกได้สิตกเขา จากทางบ้านมันมีแก้ว มันบ่ตกไปเลยบ่
โอเค
ไปทางบ้าน
หอมๆบัดนี้
มีเรื่องกิน ไปแล้วไปแล้ว
เด้ผักลองชิมเบิ่ง
ไป มันเป็นนั่งดอกทำ
ผักกระเต็มกระโตก
แล้วหัวส้นกันไดไม่ได้ไว้จักเทื่อ
อืมอะไร มาตกแต่น้ำอิ่มเนี่ยเอามานอนปล่อย
ไป
ผักก็ต้องกินแบบอูด
อย่างแบบมาแรง มาหน่อยแต่
มี
คือกิน
น้ำ
แต่น้ำ
กระบองเพชร
อิ่ม
กิน
เป็นอย่างจะบอกอิ่มมาหน่อย
ผักตูมอ่ะ
จะแบบพอแดดได้นี่นะ
อืมมาแล้ว
หอมเนาะผักอันเขาไปเก็บ
อืมแซ่บไหม
หอมนะ
แล้วหอมหอม
อ้าจะหอมใบบักตูมเลย
อืม ผักอยู่โอเคอยู่ไปกินข้าวบัดนี้
เอามาอย่างไหน มากินเหรอ อืมมาให้อยากกันนะ
นี่เลย
หาว่าอยากกินข้าวบ่สิบสองโมง
กูกินน้ำล้างคอมาให้พ่อมันกินก่อนกูกินปีประแดกกินน้ำไฟกินประแดกมันอยากกัน อืม อยากกินแล้ว
ลาบหรือก้อยมีแต่ข้าวคั่ว <laughs> ลาบซีนพี่น้อง ผักกินกับ
กินอะไรไหมกินอะไรไหม
เอามาเวิร์ดโคกผัก
ผักเอามาหมด
ผักกาดกองผักกระเดาผักติ๋วผักอิหยังมีเบิดมีหอดผักตุ่มตัง ตุ่มตังกัน
โอ้ยเดี๋ยวผักกระโดน
มีแต่ผักกระโดน มากินมากิน
กินได้ไหม ไปกินบ่
กินได้อีพอ
มาเด้อปูกินข้าว มาเด้อทุกคนกินข้าว
กินข้าวเที่ยงแล้วกันพี่น้อง
เป็นกูแบบนั่งเบิ่งครับ
ข้าวเที่ยงเด้อ
เบิ่งของ
เอ้ยหลักถ่ายแล้วฮะ
นั่งกินหลังจะเก็บผักเด้
กินทอดน้ำนะบ้าน ตัง เป็นได้ข้าวหวานจะขึ้นไปเบิ่ง มันออก
แต่ที่บริเกี่ยว
มันออกแล้ว ฮะ
ยังออก
กำลังออกงามเยอะ
งามคือไปคือเป็นเหลือง
เอายามมันออกคือว่าไข่แน่เด้
อืมยังออกเนาะ
อืม ว่าตอนมันนั่นพาในออกมันบ่งามมันนะ
อืม ข้าวอันนี้มะพร้าวไผ่เนาะ
อืมยัง
บัดมัน ออกแล้วไข่แน่
เป็นมือปากกินเนาะ
สอง
ตู้มันยังจังหอม
นี่
มันคือกันอยู่เลย
น้อยค่ะเดียวกัน
กินก้อยข้าวคั่ว
ก็ยังอุ่นดังลมท้องมันจะกระเพาะก็เป็นเปิดคอ
อืมข้าวคั่วพริกกระเพาะบ่
อะไรครับ
กับแกงหน่อไม้ผักมัน
แซ่บมันตลอดกิน มันก็ปล่อยกุ้งค่ะ
กุ้งในหัวอะไรมันพันลง
มึงเอาน้ำเกลืออะไรก็ตาม
ก็จ้ะ มากิน
เก็บมาสองอันแล้วมันเหลือหนึ่งก็ลืมกิน
เอากินด้วย
เอามันมาลืมกินไปแล้ว ลืมกินมะเขือ
มาหันละ
อืมเอามาหาละมันไปแล้ว ไม่อยากปลูกเรื่องกินภายในมันเนี่ยมัน ไม่ว่า ก็ปลูกที่แบบแล้วเงาๆปุ่ม มันเลยในมันก็ระเบิดตายไปแล้ว
เขาเอาแนวมาให้เนาะข้างหลังเลยค่ะ
อืม เออลืมไปจับไก่หายจะมามาเมื่อย
เจ้าขายไก่ป่ะมันกินข้าวเขาบ่คือขาย
เออไม่ได้พ่อโต
ไก่ขายมาดาวจอ
จับอะไรก็ไม่ได้
น้ำปรุงพอ
หมดแล้วก็เหี่ยแล้ว
ก็ออกงอนลงมาลืม
หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็มาบ้านพี่น้อง มาเลี้ยงงัวยามมื้อแลง แม่นางกิ่งกับนางกิ่งลงไปเลี้ยงอยู่ลุ่มพู้นแหละเฮาก็หาก็เลิกมาแต่โรงเรียนมาเบิ่งข้าวพี่น้องสิได้เกี่ยวแล้วแหละ สุกข้าวสุกข้าวแล้วเรื่องข้าวเรื่องข้าว ประมาณ สิบมื้อน่าสิได้เกี่ยวอยู่ พอดี ช่วงฝนบ่ทันได้เบิดพี่น้องข้าวสุกกะแต่ว่า มันก็คายอยู่ดอกอยู่บ้านมันมีหม้องไว้มีหม้องเก็บมีหม้องเมี้ยนถ้าว่ามันบ่มีหม้องเมี้ยนฝนห่ำ <laughs> เหลืองคักพี่น้องข้าวกะ สิได้กินข้าวใหม่แล้ว สุดนางกิ่งเพิ่นมาเลี้ยงงัวเก่งใส่งัวเด้ ใส่งัวน่ะ มันเลี้ยงงัวนั่นใดบ่ฮอดงัว เข้ามาเลี้ยงงัวเพิ่นมาหลินอองถงอองกระเป๋าหยังคักแน่ คือขนาด ถือคันจ้องอีก เป็ดน้อยปีนี้พี่น้องเอ้ย ปีนี้เป็ดหลาย มีแต่ตัวตุ้ยๆ คือสิแม่นมันกินข้าวนำทุ่งนานี่แหละแต่ตัวแต่ตัวอ้วนๆเป็ดน้อยนางกิ่ง
เป็ดอีลอยมีจักโต
บรรยากาศช่วงยามแลงพี่น้อง ค่ำๆมาแล้วครึ้มฟ้าครึ้มฝน อีกอย่างมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศีลนะพี่น้อง ฝนก็มักสิตกในช่วงมื้อวันศีล นกเส้นแว่นฮ้องแล้วพี่น้อง แต่ว่ายังบ่มีอั่นลมหนาวเนาะปีนี้คือสิได้เกี่ยวข้าวไวกว่าปีก่อนอยู่ ห่วงใหญ่อีหลีข้าวแคมเรือน โอเค พี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบใจพี่น้องหลายๆ แล้วก็ขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิป พ้อกันคลิปวิดีโอหน้าพี่น้องขอบใจที่สนับสนุน